UBE ครับ part 3ราคาปัจจุบัน2บาท24ตังค์ราคาเส้น200วัน2บาท14ตังค์ UBE ครับ part 3ราคาปัจจุบัน2บาท24ตังค์ราคาเส้น200วัน2บาท14ตังค์ราคาปัจจุบันอยู่เหนือเส้น200วันมุมมองเป็นขึ้นถูกไหม UBE เป็นหุ้นใหม่ เพิ่งเข้าตลาด เมื่อปีที่แล้วใช่ไหมนะครับ สร้างราคาสูงสุดแพงสุดของ UBE เนี่ยเหนือ2บาท50คือประมาณโซนนี้ นะครับปรับฐานเตี้ยสุดนี่ประมาณบาท80บาท90ครับคือประมาณโซนนี้ แต่ ก่อนที่จะมา2บาท50กว่าๆเนี่ย แพงของเขามี2แพง แพงของเขาก็คือ2บาท40ก็แพงกันนะ หุ้นตัวเนี้ย เราเทรดกันมานี่รอบที่2แล้วนะนี่รอบที่2นะครับแต่ตั้งแต่ IPO มาเนี่ย จากแพงลงมาถูกอันนี้1รอบ และจากถูกไปแพงอันนี้รอบ2และเขาลงมาปรับฐานตรงนี้ แล้วก็วิ่งไปโซนนี้เหมือนเดิมนี่ก็ถูกเหมือนกันนะอันนี้ก็โซนถูกแต่ไม่ได้ถูกที่สุดแล้วขึ้นไปโซนนี้2บาท40ที่เดิมเลย ถูกไหมนะครับแล้วเขาก็ลงมาโซนนี้ ถูกเหมือนกันเห็นไหม ถูกไหมแล้วขึ้นไปโซนแพงแพงที่เดียวกันเลย แพงที่เดียวกันเลยนะครับ คำถามคือ ปัจจุบัน2บาท24ตังค์เนี่ยเป็นโซนถูกหรือโซนแพง ถามงี้ก่อนนะครับ คำถามอีกรอบครับ ปัจจุบันเนี่ย กี้คุณดูคลิปวิดีโอไปแล้วใช่ไหมปัจจุบันเนี่ย2บาท24ตังค์เป็นโซนถูกหรือโซนแพงครับ บอกก่อนนะ นะครับ คำตอบครับเป็นโซนถูกครับแต่ไม่ใช่โซนถูกที่สุดเพราะโซนถูกที่สุดคือโซนนี้ถูกปะ นะครับแต่ถามว่าโซน2บาท24เป็นโซนถูกไหมถูกแต่ไม่ได้ถูกที่สุดเป็นโซนแนวรับไหมเป็นแนวรับแต่ไม่ใช่แนวรับสำคัญ ประมาณนี้นะนี่ไง เห็นอะไรไหม เป็นแนวรับเขาเรียกกันนะ เป็นแนวรับที่เห็นคือรับมา3รอบแล้วจุดนี้ก็ไม่หลุด2บาท14ตังค์ ถือว่าเป็นแนวรับที่แข็งแรงแนวรับหนึ่งนะครับแต่แนวรับสำคัญนู่นเลยครับลงไปบาท80บาท90นะครับ เทนได้ไปแล้ว โอ้โห อัพไม่กี่ตัวแล้ววันนี้ JK IND PRS มีนา ไม่มีขาขึ้นทั้งตัว นี่ไง มี UBE ขาขึ้นนะครับ UBE Part 3 อ่านเป็นเทนขาขึ้น เพราะอยู่เหนือเส้น 200 วันใน Time Frame Day รอบหุ้นอยู่ในโซนถูก แต่ไม่ใช่ถูกที่สุด อยู่ในโซนแนวรับ แต่ไม่ใช่แนวรับสำคัญนะครับ กรอบปัจจุบัน มันจะมี 2 กรอบ มีกรอบเล็กกับกรอบใหญ่นะครับ ถ้าเป็นกรอบเล็กกรอบเล็กผมนะ กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวรับในกรอบปัจจุบัน แนวต้านในกรอบปัจจุบัน อันนี้กรอบเล็กนะเนี่ย แต่ถ้ากรอบใหญ่ กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวรับในกรอบปัจจุบัน อ่ะ ดูกรอบเล็กอีกที ถ้าเป็นกรอบเล็กนะ ถ้าเป็นกรอบเล็ก UBE นะ part 3นะ กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวรับในกรอบปัจจุบัน แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แต่ถ้าเป็นกรอบใหญ่ กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวรับในกรอบปัจจุบัน แนวต้านในกรอบปัจจุบัน คำถามคือ ผมจะเอากรอบไหน คำตอบคือผมจะเอากรอบเล็ก คือกรอบนี้ ประมาณนี้ครับ ดูค่าแน่นอนนะ แนวต้านในกรอบปัจจุบันของ UBE 2บาท54 ตังค์ แนวรับในกรอบปัจจุบันของ UBE 2บาท4 ตังค์ครึ่งทางเท่าไหร่ 2บาท29 ตังค์ ประมาณนี้ประมาณนี้ อ้าว ดีใจด้วยครับ เพราะราคาปิดมันแค่2บาท24ครึ่งทางมัน2บาท29แนวต้าน2บาท54แนวรับ2บาท4ตังค์ ราคาปัจจุบัน2บาท24ตังค์ยังอยู่ในโซนแนวรับในกรอบปัจจุบันคือใต้2บาท29ตังค์ถึง2บาท4ตังค์โซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันของ UBE Part 3ขึ้นเหนือ2บาท29ตังค์ถึง2บาท54สตังค์ครับ แนวรับแรก คือโลของแท่งเทียนปัจจุบันครับ2บาท18ตังค์แนวต้านแรกคือไฮของแท่งเทียนปัจจุบันครับ2บาท24ตังค์ แนวรับถัดมา 2บาท14 ตังค์ ใช้เป็นแนวรับหลังพิงฝา สำหรับคนเล่นรอบเก็งกำไร สำหรับคนเล่นรอบเก็งกำไรนะครับ อธิบายเล่นรอบเก็งกำไรก่อนละกันนะครับ แนวต้านถัดไปจากแนวต้านแรก คงจะเป็นค่ากลางเลยครับ2บาท29 ตังค์2บาท30 ตังค์นะครับ แนวต้านถัดไปจากค่ากลาง2บาท32 สตางค์ แนวต้านถัดไปจาก2บาท32 2บาท36 สตางค์แนวต้านถัดไปจาก2บาท36 2บาท40 ตังค์แนวต้านถัดไปจาก2บาท40 2บาท44 สตางค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ UBE Part 3 2บาท54 สตางค์ครับ สายเก็งกำไรประมาณนี้จุด stop loss มี2จุดคือ2บาท14กับ2บาท18นะครับ จุด take กำไรเนี่ยผมจะมองเหนือ2บาท32ต้องหา take แล้ว ต้องหา take แล้วนะครับ UBE เนี่ย จริงๆในแนวคิดผมเนี่ย ผมไม่ได้เก็งกำไร แต่ผมปั้นพอร์ต แล้วผมก็รอเขาที่ใต้2บาทนะครับ แล้วก็รอมา โอ้โห นี่รอบที่3นะ ยังไม่เคยได้2บาทเลยนะครับยังไม่เคยได้2บาทเลยนะครับ ผมจึงมองว่าผมเข้าใจแหละว่าใน pattern ของกราฟครับ ตรงนี้เป็นฐาน ซึ่งแน่นอนมันลงยากนะครับมันลงยาก แล้วพอฐานตรงนี้เป็น low ต่ำสุดถูกปะ เป็น low ต่ำสุดนะครับ เนี่ยเป็น low ต่ำสุด แล้วเขาขึ้นไป test 2บาท54โอเคก็เป็นแรงขายแต่ปัญหาคือตอนที่เขา test 2บาท54รอบแรกอ่ะ เขาลงมาเขาปรับฐานอยู่นี่ low อยู่นี่นะ low อยู่นี่นะครับ แล้วก็ขึ้นย่อแล้วขึ้นไปตรงนี้ปัญหาคือตอนย่อ ดันย่ออยู่ low นี้คือย่ออยู่ low 2บาท14นะครับแล้วขึ้นไป test 2บาท44โอเคมันอาจจะไม่ถึง2บาท54ก็คงจะมีแรงขายนะครับแต่ปัญหาคือลงมาตรงนี้ครับ ลงมาย่ำ low เดิม ก็ไม่หลุดอีก2บาท14แล้วดีดกลับแรงมากนะครับแล้วก็ขึ้นไปที่เดิมครับ ขึ้นมาที่เดิมตรงนี้2บาท40แล้วก็มีแรงขายลงมา test ตอนนี้ คือผมเฝ้ามา2อาทิตย์ UBE นะครับ คือเราต้องการอยากได้2บาท14อะไรประมาณนี้เพื่อเก็บ 30% แล้วเดี๋ยวไปเก็บใต้2บาท 70% ในความคิดผมนะ ผมก็เลยมองว่าเอ้า เมื่อวานอะก่อนที่จะปิด ตลาดปิดวันมาฆะคือวันเนี้ยวันนี้วันมาฆะใช่ไหม หวยออกพรุ่งนี้เนาะนะครับ คือปัญหาคือจะถามเรื่องหวยทำไมวะเนี่ยนะครับ ปัญหาคือดันปิดเขียวแท่งเมื่อวาน ดันปิดเขียวแท่งเมื่อวานแล้วปิดไฮผมก็เลยมองว่า ตายแล้วว่ะ2บาทรอบนี้ก็คงจะไม่ได้แล้วนะครับเพราะถ้า UBE Part 3 เราเนี่ยไม่หลุด2บาท18ไอ้โลซ้ำ2โลเนี้ย ก็ยืนยันอยู่แล้วว่าฉันไม่ให้หลุด2บาท14แถมมาปิดเขียวเมื่อวานแล้วไม่หลุด2บาท18ไม่แตะ2บาท14ถึงเป็นการยกโลตรงนี้อีกนะครับผมจึงมองว่ารอบเนี้ย ถ้า UBE ไม่หลุด2บาท18ไม่หลุด2บาท14นะ การเบรก2บาท40การเบรก2บาท44เนี่ยน่าลุ้นมากเลยความรู้สึกผมนะน่าลุ้นมากเลยครับแปลว่าการสร้างฐานช่วงบาท80ถึง2บาทเนี่ย คือสร้างฐานเรียบร้อยไปแล้ว โอกาสน้อยมากที่จะลงมาฐานเดิมโอกาสน้อยมากที่จะลงมาฐานเดิมนะครับผมถึงมองว่าตัวนี้อาจจะเป็นการ ยกโรในกรอบใหญ่ไปแล้ว แบบนี้ อันนี้คือโลเนาะ อันนี้คือโลที่1โลที่2โลที่3เนี่ยซ้ำโลเห็นไหมซ้ำโลนะครับแล้วตรงเนี้ยถ้าเป็นยกโลเนี่ย มุมมองเนี่ยจะเริ่มเป็นการขึ้นได้ดี และขึ้นได้ไกลขึ้นได้ดีและขึ้นได้ไกลนะครับ จริงๆในแนวคิดส่วนตัวในมุมมองส่วนตัวผมกับ UBE เนี่ยคือผมเคยทำคลิป UBE ไปแล้วนะครับ แล้วก็ อ่านธุรกิจ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่กำไรสุทธิ หนี้สินสินทรัพย์ RE RA ปันผลลักษณะธุรกิจมุมมองน่าสนใจนะครับ UBE นะผมถึงมาวางแผนปั้นไว้นะครับ ในโซนแบบ2บาท20เป็น 30% ของผมแล้วก็ 70% คือใต้2บาทแต่มองตอนนี้มันแบบโห 70% ไม่ได้มันน่าจะไม่ได้น่าจะไม่ได้นะครับแต่ ในกลุ่มแบ่งปันนะครับแล้วก็ในกลุ่มเรียนเนี่ยเขาเทรด UBE เขาน่าจะชินกับราคาแล้วนะครับว่าต้องวาง stop loss ตรงไหนต้องขายตรงไหนแล้วก็เข้าสะสมในราคาไหนนะครับผมจึงมุมมองว่าการที่ UBE ไม่หลุด2บาท14กับไม่หลุด2บาท18เนี่ย มุมมองจะเป็นการขึ้นต่อเพื่อเบรก2บาท40นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับในโซน นี้ ในโซนนี้โซนนี้โซนนี้ มันคือโซนแนวต้านไม่ปลอดภัยและเป็นโซนขาย ถึงเวลาก็ต้องขายถ้ามันจะขึ้นต่อก็ปล่อยให้มันขึ้นไป กำไรถูกเสมอสำหรับสายเก็งกำไรครับ สายปั้นหรอสายปั้นของ UBE เนี่ย จริงๆเนี่ยผมมองในช่วง2บาท4ตังถึง2บาท20ตังคือโซนนี้ครับ คือโซนนี้ก่อนโซนเนี้ยคุณต้องมี 30% และ โซนเนี้ยเราจะมองอีก 70% เดี๋ยวเขียนให้ดู สายปั้น โซนเนี้ยจะเป็นโซน 30% และโซนเนี้ยจะเป็นโซน 70% นะครับแต่ตอนเนี้ยปัญหาคือมันจะลงไหม นะครับไอโซนที่คุณจะได้ 70% นะครับ แต่ถ้าสายปั้น ไม่ลงใช่ไหมสมมุติว่ามันไม่ได้ไม้ 70% น่ะแล้วมันได้แต่ 30% น่ะ แต่สายปั้นน่ะถ้าขึ้นไปถึง2บาท40หรือ2บาท44หรือ2บาท54สายปั้นก็ต้องขาย ประมาณนี้นะ แผนปั้นนะครับไม่ถือทนจนมันลงมาที่เดิมนะไม่ใช่นะเพราะเขาเล่นรอบได้ดีมากนะครับระหว่าง2บาท14ถึง2บาท40แล้วก็ลงมา2บาท18เดี๋ยวมันก็จะไป2บาท40คือมันเป็นรอบที่สวยมาก UBE นะ UBE นะแต่สายปั้นก็ต้องเข้าใจว่าอ่ะคุณได้ 30% ก็ได้กำไรในระดับหนึ่งนะในการเทรดสวิงนะครับนะครับถึงแม้จะไม่ได้ครบไม้ปั้นก็เถอะนะครับ ประมาณนี้ UBE Part 3 ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ
แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดีตีเส้นง่ายหรือว่าอยากทำกราฟตามผมนะครับ ให้สมาชิกหรือ FC ของช่องครับที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้โบรกของช่องเป็นโบรก UOB Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ 0898158756 เบอร์น้องโอนะให้โทรไปก่อนนะจ๊ะแล้วค่อย add ไลน์คุยกัน นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ โบรกของ UOB เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตามแต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่ โบกเปิดร่วมกับ CGS แล้วใช้ S Pen Mobile ได้คุณจะเทรดพอร์ตไหนคุณจะเทรด UOB หรือคุณจะเทรด CGS เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ
สมาชิก หรือว่า FC ช่อง YouTube ครับต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจทัก inbox เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับทักข้อความมานะทัก inbox มานะครับอย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับผมทำเพจคนเดียวนะครับมุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับแล้วก็ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับ ชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี TFEX นะครับ นะครับ